ครับเครื่องนี้รุ่นแซม8 พลัสนะครับรุ่นพิเศษ ครับมาดูการทำงานกันครับผมตั้งเครื่องได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นร่อนเศษฟางนะครับที่ปนมากับข้าว ร่อนฟางจะตกลงมานะครับ ตะแกรงตัวนี้นะครับ จะร่อน เม็ดหญ้าดำๆออกได้ดีมากเลยนะครับเขาทำรูมาเป๊ะมากเลยครับ แล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับเครื่องนี้ สีด้วยบด รำด้วยนะครับ ตั้งแต่ตอนเราสีข้าวเลย เนี่ยครับรำจะบดออกมาเลยเราไม่ต้องไปบดอีกนะครับ หรือว่าใครอยากได้อ่อนกว่านี้ก็บดอีก ส่วนใครที่สนใจอยาก ได้เครื่องสีข้าวรุ่นนี้นะครับ ก็ ติดต่อมาที่เบอร์ 0951697772 ครับ เครื่องรุ่นนี้ราคา 19,900 บาทติดตั้งฟรีถึงบ้าน อุปกรณ์ของแถม ชุดล้อเลื่อนนะครับเครื่องตั้งได้นิ่งมากดูครับล้อไม่มีตัวล็อกนะครับ สังเกตว่า มันไม่สั่นเลย เครื่องเดินเงียบเรียบ ผมประกอบเองและตั้งเองทุกเครื่องนะครับก่อนส่งลูกค้าแล้วก็จะเทสอย่างนี้ทุกเครื่อง ครับหรือว่าใครที่อยากจะมาดูการสีการทำงานจริงนะครับที่หน้าร้าน ร้านตั้งอยู่ที่บ้านเชียงยืน ตำบลเชียงยืนอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับ ครับก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของสามยอดอุดรธานีด้วยนะครับสวัสดีครับ